偉い人ちゃんとわかってるかわからないか、
ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่ม B นะคะ ทำ 2 Week ไคเซ็นกระบวนการผลิตแหนม ก็มีสมาชิกทั้งหมด 10 คนนะคะ มีคุณสำเริง คุณกนิกาจากสขอนแก่น คุณเพชรี คุณนเรศ คุณสุนิสา คุณนิสารัตน์ คุณชำนัน คุณจุติมาพร คุณทิสาลินี และดิฉันประภาวดีนะคะ จาก NEC ค่ะ ก็มาเริ่มจาก กระบวนการผลิตแหนมนะคะ จากการบดจากเครื่องบดนะคะ ซึ่งจะเป็นการบดหมูและบดข้าว เมื่อบดเสร็จก็จะส่งมาที่เครื่องผสม ซึ่งมีอยู่ 3 เครื่องด้วยกันนะคะ ทุกเครื่องผสมนี้จะเป็นการผสมเครื่องเทศ ซึ่งจะมี พริกแล้วก็กระเทียม หลังจากนั้นเมื่อผสมเสร็จก็จะมีการแบ่งลายออกเป็น2ลายนะคะ ก็คือลายการผลิตแหนมตุ้มจิ๋ว แล้วก็ลายการผลิตแหนมแท่ง การผลิตแหนมตุ้มจิ๋ว เมื่อได้ส่วนผสมแล้วก็จะมาที่เครื่องอัดนะคะ เมื่ออัดเสร็จก็จะส่งให้พนักงานอีกคนหนึ่งเป็นคนมัดแหนม แล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นคนชั่งน้ำหนัก แล้วก็ คุมเครื่องซีลแวคคัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลายผลิตแหนมแท่งนะคะ ก็เมื่อได้ส่วนผสมก็จะเป็นเครื่องอัดเหมือนกัน ต่อจากนั้นก็จะเป็นเครื่องตรวจโลหะ แล้วก็จะเป็นเครื่องโพลีคลิปนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่สายพาน แล้วก็ส่งให้กับพนักงานเครื่องปัดจุกมี2คนนะคะ หลังจากปัดจุกเสร็จก็จะส่งให้พนักงานอีก2คนทำหน้าที่วัดขนาดเพื่อจะดูขนาดที่ผิดปกติแล้วก็มาชั่งน้ำหนัก เมื่อได้แหนมที่โอเคนะคะ ก็จะส่งให้กับพนักงานท้ายลาย ในการจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็จัดเก็บในลังค่ะ เราก็ได้ลงไป survey problem นะคะ ก็ระดมสมองได้มาทั้งหมดประมาณ 24 ปัญหา แล้วก็ได้มาแยกปัญหาเป็นมูดะต่างๆ เริ่มจากมูดะจากการรอคอยนะคะ ก็คือจะมีการรอคอย งานจากกระบวนการก่อนหน้า ก็คือขั้นตอนการบรรจุแหนมตุ้ม แล้วส่งไปให้คนซีลสุญญากาศอะค่ะ อีกอันนึงก็จะเป็นการรอคอยเครื่องผสมทำงานนะคะ คือพนักงานยืนรอเครื่องทำงาน ต่อไปเป็นมูดะจากขั้นตอนงานซ้ำซ้อนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการผลิตแหนมแท่งนะคะ ซึ่งจะมีการรวบแหนมจากสายพาน และมีการจัดเรียงแหนม ถึง 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกคือการจัดเพื่อปัดจุก ขั้นตอนที่ 2 ก็คือจัดเรียงอีกเพื่อจะคัดขนาด ขั้นตอนที่ 3 ก็คือมีการจัดเรียงเพื่อจุ่มน้ำยา แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 คือนำแหนมที่อยู่ในรังที่จุ่มน้ำยาเสร็จแล้วมาจัดเรียงแล้วก็นับเพื่อจะย้ายตะกร้าไปสู่ตะกร้าที่ทึบนะคะ ต่อไปมูดะจากสต็อกก็จะเป็นสต็อกของผลิตภัณฑ์ที่เสร็จแล้ว แล้วก็จะมีสต็อกที่เป็นงานระหว่างกระบวนการผลิต มูลจากของเสียก็จะมีของเสียที่เกิดจากเครื่องจักร แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดของเสียจากการที่พนักงานโยนผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่อง line balance ซึ่งตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการอัดแหนม มัดแหนม แล้วก็ชั่งน้ำหนัก seal vacuum นะคะ ซึ่งตัวนี้พอคิด line balance แล้วจะได้อยู่ที่ 46.65 ซึ่งน้อยมากนะคะ เราก็เลยมากำหนดเป้าหมายที่จะแก้ปัญหาโดยการแก้ที่ line balance ลดพนักงานให้ได้2คน ก็เลยมาวางแผนดำเนินการนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ตามแผน ต่อมาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์นะคะ เรื่อง line balance ขั้นตอนเครื่องอัดแหนมเนี่ยจะมีคนคุมเครื่องจักรอยู่1คนนะคะ แล้วก็ส่งไปให้คนที่มัดแหนม เมื่อมัดแหนมเสร็จก็จะส่งไปให้คนสุดท้าย มีหน้าที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็ซีลดูเครื่อง seal vacuum นะคะ เราก็เลยมาทำเป็น cycle time ของ3คนนี้นะคะ ก็จะพบว่าเครื่องอัดแหนมเนี่ยมีเวลามากที่สุดก็คือ 116.9 วินาที แล้วก็มัดแหนมมีแค่ 4.16 คนสุดท้ายก็คือมี 42.54 เราก็เลยมาปรับสมดุลลายนะคะ โดยการย้ายงานของคนมัดแหนมไปให้คนชั่งน้ำหนักแล้วก็ seal vacuum ก็มี cycle time มี cycle time ใหม่เป็น 46.7 เมื่อคิด line balance แล้วจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 69.97 ก็เมื่อมาติดตามผมนะคะ ก็จะพบว่าจากเดิมใช้คน3คนนะคะ ตอนนี้คือลดให้เหลือ2คน ก็จะเป็นการลดคนต้นทุนค่าแรงได้ 5,880 บาทต่อเดือน ต่อไปเรามาวิเคราะห์ปัญหาต่อไปนะคะ คือปัญหาเรื่องงานซ้ำซ้อนของแหนมแท่งนะคะ จะเห็นว่าในขั้นตอนการจุ่มน้ำยาเนี่ย จะมีคนหนึ่งที่มีหน้าที่รวบรวมแหนมเพื่อจุ่มน้ำยา เมื่อจุ่มน้ำยาเสร็จก็จะวางลงตะกร้าที่1นะคะ แล้วคนอีกคนนึงก็จะมาหยิบแหนมจากตะกร้าที่1ไปใส่ในตะกร้าที่2 ซึ่งตรงนี้มันมีความจำเป็นที่ว่าเมื่อจุ่มน้ำยาเสร็จจะต้องใส่ตะกร้าที่มันมีรูเพื่อจะให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะ แล้วก็ค่อยย้ายไปใส่ตะกร้าที่มันทึบเพื่อที่จะไปห้องบ่ม ซึ่งห้ามอากาศเข้าอะค่ะ ก็เราก็เลยมาเสนอวิธีที่1นะคะ ก็คือเปลี่ยนตะกร้านะคะ เปลี่ยนตะกร้าให้เป็นข้างทึบ แล้วก็ตูดนี่คือตรงก้นมันจะเป็นรูอะค่ะ ก็คือสามารถใช้แบบเดียวได้ทั้งสอง คือได้ทั้งสะเด็ดน้ำด้วย แล้วก็ได้ทั้งเอาไปเก็บได้ด้วยอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันจะต้องใช้ เงินทุน ซึ่งตรงนี้ทาง พี่ที่คุมไลน์เขายังไม่โอเคอะค่ะ เราก็เลยมาคิดวิธีที่2 แต่ถ้าลดได้นี่จะลดคนตรงตำแหน่งย้ายตะกร้าได้คนหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้คนที่จุ่มน้ำยานับไปด้วยเลย เราก็เลยมาคิดวิธีที่2ก็คือปรับปรุงขั้นตอนการทำงาน เดิมนี่จะเป็นอัดแหนมปัดจุก มี2คนนะคะ แล้วก็ส่งมาให้วัดขนาดซึ่งมี2คนเหมือนกัน จุ่มน้ำยามีคนนึง แล้วก็นับและจัดเก็บมี1คน รวมทั้งหมด7คน ก็เราก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็นอัดแหนมขั้นตอนแรกเหมือนเดิม ต่อไปก็จะดึงวัดขนาดกับชั่งน้ำหนักมาก่อน แล้วก็มีการปัดจุก พร้อมทั้งจุ่มน้ำยาไปด้วยอะค่ะ เพราะว่าขั้นตอนการประจุมันต้องมีการรวบแหนมใช่ไหมคะ ก็ใช้ขั้นตอนนั้นในการจุ่มน้ำยาไปเลยอะค่ะ แต่จะเป็นการจุ่มที่หลังการประจุแล้วนะคะ จากนั้นก็ซึ่งตำแหน่งนี้จะใช้คนแค่2คน เราจะลดคนตรงจุ่มน้ำยาไปได้อะค่ะ นับและจัดเก็บก็เหมือนเดิม ตัวนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนตะกร้านะคะ ถ้าทำได้ก็จะลดคนจากกระบวนการผลิตแหนมแท่งนี่7คนเป็น6คน ต้นทุนค่าแรงก็จะลดได้ 5,880 บาทต่อเดือนเช่นกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ Visual Control นะคะ เดิมพนักงานที่วัดขนาดและชั่งน้ำหนักเนี่ยจะใช้ไม้บรรทัดธรรมดานะคะ ซึ่งจะต้องมีการเพ่งตัวเลข เราก็เลยมีการปรับปรุง Visual Control โดยการทำแถบสีที่ไม้บรรทัดนะคะ ซึ่งความหนาของแถบสีเนี่ยจะเท่ากับช่วงความยาวของแต่ละขนาด ในตารางนี้จะมีอยู่ 11 ขนาดนะคะ ซึ่งช่วงความยาวมันจะไม่เท่ากัน อย่างขนาดที่ 56 ไอ้ 55 เนี่ย จะมีช่วงความยาวอยู่ 2 เซน ส่วนขนาดที่ 65 เนี่ยจะมีช่วงความยาวอยู่ 1.5 เซน เราก็เลยมาแยกเป็น 4 ขนาดนะคะ ความหนา แล้วก็ทำแถบสีที่ป้ายบ่ง ป้ายติดข้างฝาค่ะ ให้มันตรงกับสีที่เราใช้เพื่อพนักงานเขาจะได้ดูได้ว่าเขาจะใช้สีอะไรในการวัด ก็เราก็ลองไปใช้นะคะ ตอนแรกก็คือเขาใช้ไม้บรรทัดเนี่ย ใช้ขั้นทำในการวัดเนี่ยจะเป็น 1.13 แล้วก็เมื่อหลังจากที่เราใช้ไม้บรรทัด เราก็ให้เขาลองวัดนะคะ ก็จะมี cycle time อยู่ประมาณ 1 วิ ซึ่งเวลาที่ cycle time ลดลงนี่มันจะประมาณ 0.13 วิ มันอาจจะน้อยนะคะ แต่ว่ามันจะมีผลในทางอ้อมก็คือลดความผิดพลาดในการวัด ก็เลยมาสรุปผลนะคะของที่เราทำ Kaizen 2 Week กรณีที่ปรับ line balance เนี่ยคือปรับได้ชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่าเราลองทำมาแล้ว ก็คือลดคนได้1คนจะลดค่าใช้จ่ายค่าแรงงานได้ 70,560 บาทต่อปี แต่ว่าไอ้ปัญหาการซ้ำซ้อนเนี่ยที่อยู่ระหว่างการทำเนี่ยค่ะ ถ้าเราทำได้อีกก็คือจะสามารถลดคนทั้งกระบวนการได้2คน ก็จะเป็น 141,120 บาทต่อปีค่ะ หลังจาก2 วีคเนี่ยค่ะ เราก็มีข้อเสนอแนะมากมายนะคะ ที่อยากที่จะเสนอให้ทางโรงงานได้ปรับปรุงต่อนะคะ ก็อันแรกก็คือปรับตัวบอกช่วงความยาวของแหนมอะค่ะ ที่เป็นแถบสีอะค่ะ ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น จะสามารถใช้ได้ระยะยาวอะค่ะ ข้อถัดไปก็จะเป็นให้ขอความร่วมมือนะคะ ให้บันทึกข้อมูลใน Daily Production ที่เราได้ออกแบบนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าการผลิตในแต่ละวันนี้มี efficiency เท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหาอะไรเป็นอันดับหนึ่งที่เราต้องแก้ไข แล้วก็จะมีการสรุปปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบฟอร์มที่เขามีอยู่แล้ว ข้อเสนอแนะถัดไปก็คือที่เราปรับ line balance ครั้งแรกอะค่ะ ซึ่งจะเหลืออยู่2คนใช่ไหมคะ
のライバランス
แต่ว่าคนแรกเนี่ยที่มีหน้าที่อัดแหนมเนี่ย handling time เนี่ย 116.9 วินาที แต่เป็นเวลา set up เครื่องจริงๆอะ 11.9 ส่วนเวลา control ตัวแหนมที่ออกมาจากเครื่องอะค่ะมีถึง 105 ซึ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถลดได้เนี่ย ก็จะสามารถลดคนได้อีก1คน โดยการให้ใช้คนแค่คนเดียวควบคุมเครื่อง แล้วเมื่อเครื่องเดินก็คือให้มาทำ seal vacuum โดยจะทำยังไงให้ลดตรง control แหนมได้ เดิมนี่เขาจะใช้มือคอยรองแหนมให้ออกมาจากเครื่องแล้วเข้าถุง
今ビデオのは
แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็จะส่งไปให้คน seal vacuum ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะมาคิดอุปกรณ์ที่จะสามารถทำให้ถุงเนี่ยมันคงรูปได้ โดยการใช้ตะกร้าหรือว่าตัวที่มันมีขาตั้งอะค่ะ ใส่ถุง เอาถุงใส่เข้าไปข้างในแล้วก็ เอารองข้างล่างเลยอะค่ะ ล่างเครื่อง
を
ซึ่งถ้าทำได้นี่ก็สามารถลดคนได้อีก1คน ก็คือ process นั้นจะลดเหลือแค่คนเดียวได้ ต่อไปก็เป็น ที่ควรจะทำต่อไปนะคะ ก็คือการลดการรอคอยที่เครื่องผสม ซึ่งตอนนี้เครื่องผสมที่อยู่ด้านนอกมีอยู่จำนวน2เครื่อง แล้วก็มีพนักงานดูเครื่องละคนนะคะ ช่วงที่เครื่องผสมทำงานเนี่ยก็จะมีการ ยืนรอ ก็อาจจะทำให้เหลือคนนึงแล้วก็สลับเครื่อง สลับเวลาดูเครื่องอะค่ะ ต่อไปก็น่าจะลดสต็อกของงานระหว่างผลิตนะคะ แล้วก็จะมีของเสียด้วย ซึ่งตรงนี้ถ้าสามารถลดได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ แต่ว่ามันต้องอาจจะเกี่ยวกับเครื่องจักร <laughs> ต่อไปก็ควรจะปรับปรุงเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อความสะดวกในการทำงานนะคะ เช่นกระบะตัวนี้ควรจะทำให้มันมี slope เพื่อที่จะให้คนที่มีหน้าที่ต้องจุ่มน้ำยา ตัวหรือนับเนี่ยค่ะ ก็คือ จับแหนมได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเอื้อม แล้วก็ข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะทำยากหน่อยก็คือปรับสายพานให้เป็นอัตโนมัติ อย่างเช่นการตัดจุกนี่ก็คือมีเครื่องตัดจุกอยู่ด้านข้างเลย แล้วเวลาแหนมมันวิ่งตามสายพานเนี่ยก็คือมันผ่านเครื่องตัดจุกไปเลยอะค่ะ ก็อาจจะลดคนได้อีก แต่คนที่ลดนี่ เราจะได้ตังค์เนี่ยก็ต่อเมื่อมีคนลาออกค่ะ แล้วให้คนที่เราลดเนี่ยไปทำงานแทนตำแหน่งนั้น แต่ถ้าระหว่างที่ยังไม่มีคนลาออกเราก็อาจจะให้เขาไปทำช่วยในเรื่องไคเซนหรือว่า ในเรื่องการจัดเวลาการบันทึก Daily Production ต่อได้อีกค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ